ตัวนึง
ขอเดชะกระหม่อมกลับมาแล้วพะยะค่ะ
ได้เรื่องอย่างไรบ้างสิ่งที่เราใช้ให้ไป
ก็ได้ทหารกลับมาด้วยพะยะค่ะ
ดีมาก
เดี๋ยวรอทั้งสองลงมาประทับก่อนดีกว่า
เราแต่เพียงเสด็จพ่อเสด็จแม่เท่านั้น เราก็จะถึงเวลาที่จะรับสมัครทหาร
เดี๋ยวอีกสักครู่ก็คงมาพะยะค่ะ รอก่อนรอก่อนพระองค์ท่าน
รับมาทั้งหมดกี่นาย
หาคู่เลยนะยอดรัก
ก็ได้มาที่ที่เก่งๆเลยสองนายและอีกอีกที่เหลือเดี๋ยวตามมาทีหลังพะยะค่ะที่พาคนที่แบบ ฝีมือเก่งๆมาก่อนเลย
เพราะว่าเรามีความแค้น ที่ต้องชำระ
โอ้
เราจะต้องมีกำลังสมัครทหาร ให้มันมากๆเข้าไว้
แล้วรับรองรับรองว่าได้แก้แค้นแน่นอนพะยะค่ะไม่ต้องกลัวพะยะค่ะ
เดินดีๆเดินดีๆไม่ต้องห่วงพี่พี่ตามอยู่ตลอด
แม่งเอ้ย
เดินเร็วๆหน่อยไม่ได้ไง
ปวดหัวเนี่ยเจออย่างงี้ไปขอที่อื่นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมานี่
ไป ขอกลางโลกกลางทางเดี๋ยวเวียนก็ทับไปหา
อะไร ไปขอใคร
ไปขอที่อื่น
ไม่เคยไปที่อื่นกูเคยมาแต่ที่นี่
โอ้โหมีที่ประจำซะด้วย
เออ
มึงไปเลยนู่นเลยไป อัมพรเลยไป
ไปไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
เอามิจฉาชีพเยอะ
มึงรู้ได้ไง
รู้ดิ เตือนไว้ระวังกระเป๋าด้วย
ระวัง
หายไปแล้วคนหนึ่ง
อืมใครมันจะมาฉุดตรงนี้วะ
อ๋อ เดี๋ยวมันมีคนเอาไปจริงระวังนี่เตือนด้วยความหวังดีนะเนี่ยนี่คนแขนขาดก็เตือนเป็น
อยู่ที่ ครับ อ๋อ
เออ ฮะ นี่ตอนเขาดูเคเบิลเขาเป็นอย่างนี้ป่ะ อ๋อ
อย่าพูดมากเว้ยใส่เสื้อสนามปืนด้วย
เขาบอกดูเคเบิลบ่อยถามที่ว่าเราชื่ออะไรอ่ะ
ไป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 
รับรางวัลรับรางวัลก็ได้ ให้ผมได้ครับ
โอ้ ไปไปไป
ครับ
ขอบคุณนะ
อ๋อครับผม
อ๋อ ขอบคุณครับ
พ่อผม
โอ้นี่เป็นเมียสอทอ ให้ให้ร้อยหนึ่งไปแบ่งกัน
อ๋อ เอาเอา เอาไหว้ไหว้เขาสิไหว้เขา
ขอบคุณขอบคุณ
อ้าว
เออครับ
เออขอบคุณ อ๋อครับครับ
อ๋อเขาจำได้เนี่ยน้องบาสเนี่ย
อ๋อที่สอนรามเนี่ย
ไปเกี่ยวอะไรกับเขาเฮ้ย
เขาจำถูกไหม
อ๋อ
อ๋อ ไอ้ไอ้ไอ้อันวะล่ะใช่อัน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 ไหนวะ แล้วมึงอ๋อทำไมอ่ะ
เออเนี่ยเดี๋ยวเอามานี่มานี่นี่เล่นตรงนี้
เออ
เอาถึงไหนแล้ว
พ่อผมก็สอจอนะเว้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
สจที่นายกแล้ว
เออเป็นแม่ค้าใส่จาน ขายของใส่จานเฮ้ย ไปขอที่อื่นนะไม่ตรงนี้ไม่ต้องมาขอเป็นไรเนี่ยเป็นไร
อะไร แขนขาด
แขนขาด
เออ
โอ้โหแขนขาดเป็นไรเนี่ยเดี๋ยวขาขาดจามด้วยเดี๋ยวไปเล่นด้วย
โอ้ยเขาจำได้เออ
จำได้อะ
เออ
ทำไมกูไม่รู้จักเขาเลยจำได้
เขามึงจะไปรู้จักเขาไงแล้วเขา
อ๋อ เออ
นี่เขาดูประจำนี่แขนกูขาดเดี๋ยวกูแอบได้เมียกูไปได้เมียใครวะ
เฮ้ย กูว่าเดี๋ยวกูจะไปหาไอ้นี่พวกวิทยุสื่อสารไปพวกปล่อยสถานีเคเบิล
เหรอ
จะไม่ให้เปิดลิเกสอนรามแล้ว
เออ อ่าตามเรื่องเราขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แฟนคลับแฟนคลับ
ครับ
มาแล้ว
เฮ้ย
ปวด
แขนกูขาด
ฮะ
แขนขาด
แล้วเกี่ยวอะไรกับสอนราม แล้วนี่เป็นไรอ่ะ
มีเมียตาบอด
ตาบอด
เออ
โอ้น่าสงสารจังเลยคนตาบอดเออไปไหนก็ต้องคอยค้ำไปเนาะเดินไม่ดีเดี๋ยวก็ตกลงตกล่องไป
ถูก
เป็นกำลังใจให้ไม่เป็นไรนะเออตานี้บอดไม่เป็นไรเอาไว้ตาหน้าว่ากันใหม่
กูเลิกเล่น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงน่ะน้อยใจตลอดเลย ไม่มึงเฉยๆอะแหมตั้งแต่ออกช่องเก้าเนี่ยใครแซวไม่ได้เลย เฮ้ยคุยก่อน
ไปขอ
สรุปยังไง
ไปขอที่อื่น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอานี่มา
โอ้
เออ โอ้ย ไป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 เฮ้ยเล่นเล่นเล่นมึงเออไปตาม
มาเดี๋ยวกูหยิบให้
เดิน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  เดินเดิน เออ เออเออ
เป็นอะไร
ถวายบังคมพี่ค่ะ
แม่งมีอารมณ์ค้างเลย
เสือพ่อ
เออ
สักลินทหารที่เราสมัครมาคณะไหน
ใจเย็น
ออยู่ทางผ่านด้านซ้ายของพระองค์นี่ค่ะ
ๆจะน้อยใจอะไรเลย
ที่ต้องสองคน
เล่นเล่นเลย
ต้องการจะเป็นทหาร มีชื่อว่าอะไรกันบ้าง
กระหม่อมฉันมีชื่อว่าธาดาพะยะค่ะ
ธาดา
ใช่พะยะค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นคำสั่งของเรา ที่จะต้องสองคนเงยหน้าขึ้นอย่างนี้
พระบิดาพะยะค่ะ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญพะยะค่ะ
เฮ้ย
ตาแตก
เฮ้ย ไปบอกมันหยุด
แตกแตก
หน้าแตกแล้ว
หัวแตกไอ้สบาย
ไม่ใช่หน้าเลย
เฮ้ยมึงยังไงเนี่ยเมื่อกี้กูย้ำนักย้ำหนาแล้ว
ต่อหน้าพระเจ้าถ้าหัวฉีกแหกแต่บัวบะแล้วมึงไปเห็นเจ้าหน้าแหกไปทำเราได้ไงว่าหน้าแหก
เฮ้ย ไอ้เสรี มึงก็ตัวดีเลย
เสร็จพ่ออย่าทงสื่อสารเลยพี่ค่ะ
นี่นี่พวกนี้มันลามปามเกินไปแล้ว อันนั้น เมื่อเมื่อสักครู่
เขากินอะไรวะถึงเป็นขนาดนี้
มึงก็เล่นตามเรื่องจะไปอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวกูคุยเขามึงเล่นกันไปเลย
เออ
เดี๋ยวเรามาคุยสองคนมา
อ๋อ
อ๋อ
รอกา
ไออ่านปะเนี่ย เออ
ไปเป็นเพื่อนกับลูกเขาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้ากำลังจะทำอะไรลูก
เสร็จพ่อ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเอาไอ้เต๋าให้เบอร์โทรไปแล้วโทรคุยสองคน เอาตามเรื่องก่อนเออเร็ว
ฮะ
เอาได้ยังไงไปไงต่อเนี่ยแล้วทำไมคนเยอะแยะมากมายเพราะอะไร
เอ้าแล้วมึงขึ้นไปทำไมอ่ะ
มึงนึกขึ้นได้
นี่ลงมึงลงมาเลย
เฮ้ย
ลงไปไหนวะ
มึงลงมา มึงลงมาเลย
ไอ้เดี๋ยว
มึงลงมา
อะไรลงไปไหน
ยังอีก
ลงมาอ่ะ
อันไหนอ่ะ
ไอ้อันไหน
เขาเป็นเจ้า
ไอ้อันนู้นไอ้บ้าเนี่ย
มึงลงมา
กูไม่เคยดูมึงในเคเบิลนะ
มึงลงมา
ไอ้กูไม่ลง
มึงให้ไปขอที่อื่นแล้วมึงทำไม
มึงเข้าใจผิดหมดแล้วมึงเข้าใจผิด
อะไร
คือกูไม่ใช่แล้ว
อันไหนเรามึงว่าแล้ว
นี่ เราเนี่ยชื่อชัยนรงค์ นี่ชัยนรงค์
อ๋อ
นี่นี่เมียเราเมียเรา
ทวีป
เออ ไม่ใช่พ่อแม่กูที่เล่าเขาเป็นเจ้า
เออเราชัยนรงค์นี่พันนารายเป็นเมียเรา ใจเย็นดิ
เออเอาสอนรามสอนรามไปหาหน่อย
แบงค์แบงค์แบงค์หน่อยแบงค์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฐานะคนรู้จักกัน
แต่ขอเดชะ ต้องขอประทานโทษแทนเพื่อนด้วย
ไม่เป็นไร
มันไม่นอกพี่ค่ะ
หมอฉันไม่รู้ใช่ไหม
ต้องการจะเป็นทหารเหรอ
แม่เขาเป็นไร
แม่เขาตาบอด
พ่อเขาล่ะ
พ่อเขาแขนด้วน
ลูกเขาล่ะ
หน้าแหก
งั้นกูลาออก
มึงจะออกไปไหนเล่า
อยู่ไปได้กูขาขาดทำไมอ่ะ
เฮ้ยมึงจะทำอะไรรีบทำหายตอนล่างจะโดนดูดปากอยู่แล้ว
เดี๋ยวมึงตาตาสอดส่องได้ดูนะ
แต่ว่าก่อนที่เป็นทหารของเรา
เยอะไปเยอะมา
จะต้องทำกฎเหล็กให้ได้ถึงสองข้อ ข้อแรก ห้ามพูดคำว่าฉีกแตกแหกเวิร์กวะ
เฮ้ยด้วนกับบอดก็ห้ามพูด
บอดห้ามพูดนะ
เข้าใจไหมมึงอ่ะไอ้อัน
ข้อที่สอง
มึงเกลียดอะไรนะ
ทหารของเรายามรบห้ามแพ้ เพราะฉะนั้น วันนี้เราจะจัดการประลองฝีมือ โดยการที่เราจะเป็นตัวยืน จะประลองฝีมือพวกเจ้าทุกคน
เอาลูกพ่อ นี่เจ้าจะมาลองฝีมือ เจ้าจะมาลองฝีมือเหรอลูก
พยาค่ะ
ใช่งั้นเอ่อพ่อต้องร่วมประลองกับเจ้าเลยหรือเปล่า
เสร็จพ่อจะประลองเหรอพะยะค่ะ
พ่ออยากประลองก็พวกเจ้าประลองกันพ่อก็อยากประลองเพราะพ่อคันไม้คันมือลูก
เอาคันไม้คันมือแล้วจะเกาไงวะน่ะ
จะเกาไงวะ
เออแขนขาดนี่
เออแขนขาด
แล้วเกา
เสด็จพ่อนั่งดูของฉันประลองกันดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย บังอาจเกินไปแล้วเกานี่ไง
อ๋อแล้วถ้าเกิดคันข้างขวาล่ะ
ข้างขวาเนี่ยเราก็ให้เมียเราเกาไง
อ๋อแล้วเมียตาบอดจะเกาถูก
เสด็จพ่ออย่าทรงคิดมากเลย ถ้าไงนั่นดูของฉันประลองฝีมือดีกว่าพี่ค่ะ
เออได้ลูกได้
แต่กับเราครั้งนี้จำไว้ให้ดี
อะไรพระเจ้าค่ะ
ใครเป็นฝ่ายแพ้ ไอ้มันผู้นั้น จะต้องถูกเราตบหน้าไปรางวัล
เราได้เล่า
รับเลยเก้า
เสรี
ไปเอา
ไปทำงานประลอง
สาตาวุธมา
สักรินจะประลองเป็นคนแรก
ตั้งใจนะลูก สู้เขาให้ได้
งานบวชงานแต่งอย่าลืมหาแต่วงน้องต้อม
อ๋อนี่มีรับ
เป่าดีไหม
มีน้องต้อมเป่าปีของเรา
เลย
วันนี้โยกใหญ่เลย
อ๋อน้องน้องก้องพันดาวเนี่ย
เอาแล้ว เออ นี่
คนต่อไป
มีแค่นี้โอ้โหถ้าใครแพ้โดนตบหน้าคนเดียวแล้วกัน สู้ให้เต็มที่พวกเรา
เก่งมากลูกพ่อฝีมือเจ้าไม่แตกต่างกับพ่อเลย
ต่อไป เป็นการไล่ลำเอาเอาเฮ้ย
เฮ้ย
นี่มึงทำอะไรเจ้าเนี่ย
บ้าแล้ว
ไม่ต้องชิดขนาดนั้นยังฮาหน่อย
แม่ เขียนคิ้วลายกระหนกด้วย
แต่คิ้วสวยวันนี้ เอาเป็นอะไรอ่ะ
น้องบาสคนนี้
ขอดาบไปดิ
เล่นลิเกดีครับ สร้างฐานะมาสิบปีแล้ว
ยังไง
ตอนนี้มีลูกหมาแล้วด้วยกันสองตัว
ไอ้บ้าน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 เกิดอยู่แถวนี้ด้วย
บ้านเกิด
บ้านเกิดอยู่แถวนี้
บ้านเกิดเรียนเคยเรียนอยู่ป้อมเพชรครับ
เออ
เรียนจบ
โดนไล่ออก
นั่งตรง
โอ้โห ปากเบี้ยวเลยอ่ะ
ชนะชนะ
คนต่อไป
โดนเยอะขนาดไหน
ไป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 
ฟังการเป่าปีของน้องต้อม
ครับ
โหยหวนเหลือเกินพร้อมตายเลย
ไม่ด่าทำไมล่ะมันเป่าก็ว่ามัน
สู้ต่อเลย
นี่ อันนี้เด็กขันหาม
เด็กมันสร้าง
เออบ้านสร้างบ้านสร้าง
ครับมันสร้าง
โอ้โห
โอ้โห
นี่ดูสีอะไรมานี่
ก็ขาเร็วขนาดนี้
แอดออดแอดออดแอดออด
น้องเบลนี่น้องเบลดังมากใน เฟซบุ๊ก ตอนนี้
หัวมึงนี่ขยันซอยหน้าดูเลย
เอาเฮ้ย
ด้าน
ย้อนสอน
คนต่อไป
มึงเก็บหมวกมึงก่อนได้ไหม เสียสมาธิด้วย
เดี๋ยวกูพากเอง
ไปสู้เขา
มาชมการไล่ลำจากดาวตลกน้องเต๋า นี่คือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่ลินาฏศิลป์อ่างทอง
ข้าเข้มแข็งหน่อย
เขาเป็นดาวตลกคนเดียวที่อ่านหนังสือสวดมนต์และเกิดอารมณ์
อารมณ์อะไร
อารมณ์ธรรมะธรรมโม
อ๋อ
บุรุษคนนี้
ทำไมอ่อยจังวะ เออมึงง่ายเนาะ
อะไรวะเฮ้ย
มาไวไปไวอ่ะ
มันทำไม
เล่นมาเยอะ
คนนี้ดูหน่วยก้านดีนะ
หน่วยก้านดี
อันนี้เด็กเจรศาสตร์เก่าใช่ไหมเนี่ย
คนนี้แหละที่รู้จักกับไอ้อั๋นน่ะ
คนนี้เด็กเจรศาสตร์เนี่ย
มึงยังไม่อยู่เรื่องไอ้อั๋นอีกเหรอเดี๋ยวเขาก็มาอีกเหรอเอามาแล้ว
เฮ้ยใครเฮ้ยนี่หรือเฮ้ยนั่น
เฮ้ย
จังหวะเดียวกันเลย
รีบบอกไอ้อั๋นมารับแม่มันกลับบ้านเลย
กูไม่น่าไปแย่ก่อนเลยว่ะเมื่อกี้ก็นั่งดีเรียบร้อยดีแล้ว เอาละครับดูกัน
ดูเขาลูกดูเขา
กระทาราไปเลยนะนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้สักอะไร เฮ้ยยาเฮ้ยโห
ไอ้บ้า
ไอ้ยอดนะ
ตบลูกกูน่ะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวไฟดูด ไอ้ยอดนะ
เฮ้ยมึงตบเจ้าทำไมเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
บ้าวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ฮะ
เออเมียกูหายไปไหนเนี่ย
เอาตาบอดไม่ใช่เหรอ
เออรู้รู้ตาบอดเนี่ย
พวกสำล้อไปแล้วมั้งน่ะ
อ้าว
เดี๋ยว
หญิง
อันนั้น
โอ้โหคำค
เอาเออเออ อยู่นี่ได้ไงเนี่ย
แหม
ค่อยๆเดินไม่ค่ะ
ำตาตาบอดแล้วไปยังไงวะเนี่ย
หญิง
วิ่งอย่างคนตาดีเลยหญิงเอ้ย
เฮ้ยอย่าจับเนื้อต้องตัวเมียเรา
องค์หญิงไปถึงจุดเป้าหมายได้ไวมากเลยอะ
มาขึ้นมาไม่ต้องวิ่งวิ่งทำไมอ่ะ
ไปเป็นเรือบือเลย
พระองค์หวงเมียมากเลยจับไม่ได้เลย
จับไม่ทันตอนนี้จี๊ดจ๊าดมา
เสร็จพ่อเจอเสร็จแม่แล้วใช่ไหม
นั่งไงนั่งไง
ใครตบกู
ใครตบกู
กู
อยู่ไหนวะเนี่ย
กูอะใครอะฮะ
นี่เดี๋ยวไฟจะดูดตาย
น้องเบล น้องเบลมาอีกแล้ว
เฮ้ย เขาจะนึกว่ากูไม่ได้อ่าน
เป็นคนละคนกัน
ต้องจะอ๋อ ครับ โอ้ยได้ครับได้
ไอ้เบลกดหมวก
รู้แล้ว
คนละคนกับแม่
เขาก็บอกมึงอ่ะ
กูรู้แล้ว
เฮ้ยมึงมาลงมานี่ลงมานี่
อะไรไอ้ไอ้อันลงไปรับแม่กลับบ้านก่อนไป
ลงมานี่
ไม่ลง
เดี๋ยวนะ
ฮะ
ลงมานี่
ลงไม่ได้
ทำไมอ่ะ
กลัวเถาวัลย์ขาด
สายไฟ
ลงมา
แต่ลงไม่ได้ไงเจออีกแยะ
จ้า จ้า จับ
ไปอีกฉากหนึ่งเลิกแล้ว
ครับ
นี่เขาคิดว่ากูมาศึกษาประวัติลูกเขาใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะลงมา
ตบหน้า
ตบมานี่มึงตบหน้ากูทำไมเนี่ย
ฮะ
นี่ตบ
จัดการมันเลยลูก
มึงตบหน้ากูทำไมเนี่ย
อะไรอ่ะ
มึงตบหน้ากูทำไม
อ้าวก็พงแพ้อ่ะ
เอ้าตบแพ้ตบทำไมเราอายกูเนี่ย
อะไรก็ผมบอกว่าถ้าเกิดใครแพ้ก็โดนตบหน้านี่
เออ
ใครต่อใครแพ้ก็โดนตบหน้าหมด
ใช่
ไอ้ทารามันชนะพระองค์พระองค์แพ้มันผมฉันรู้ว่ามันไม่กล้าตบพระองค์แน่ผมฉันเลยตบแทน
ก็กูแพ้มันก็ตบไม่ได้กูเป็นเจ้า
ฮะ
เป็นเจ้ามึงจะตบกูทำไมเล่าอันนี้ ฝีมือทารามันเก่งมากนะ ดูท่าทางแล้วกูจะสู้ไม่ได้ เอางี้ กู
ห่างกันสักพัก ประมาณนี้กำลังแจ๋ว
ไม่ใช่ ต้องคุยใกล้สิว่า คนจะได้ไม่ได้ยินนี่กูจ้างมึงหน่อย จ้าง จ้างพันหนึ่งนะให้มึงบอกทาราว่ากูจ้างมึงล้มมวยถ้ามัน ถ้ามันแพ้กู จะให้มันพันหนึ่งตกลงไหม
พระองค์จ้างของฉันพันหนึ่ง
ใช่
ให้บอกกับทารา
อ่ะ
ว่าถ้าเกิดให้ทาราแพ้ถ้าเกิดทาราแพ้พระองค์จะให้มันพันหนึ่ง
อ่ะ ใช่ ไอ้แต่อย่า อย่าให้ใครรู้นะเรื่องนี้เป็นความลับนะ
ไม่บอก อายใครตายห่า
ให้รางวัลให้รางวัล
อ๋อ
ฮะ
ให้รางวัล
ไม่ใช่ผมไม่ได้เป็นคนสู้ เขาผมเป็นคนกลาง
อ่ะเมื่อกี้บอกลูกเป็นเพื่อนนะ
อ้าวผมไม่ได้สู้แล้วผมจะแพ้ไงอ่ะ
ให้ผิดคน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเฮ้ย
เลิก เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย ไอ้ทาราเว้ย
ว่าไงยอดรัก
เมื่อกี้นี้เว้ย เจ้าเขาบอกว่าเขาขอสู้ใหม่
ขอสู้ใหม่
คราวนี้เขาอยากจะให้มึงแพ้
จะให้แพ้
เออเขาจะให้มึงแพ้ถ้าเกิดมึงแพ้เขาเนี่ยเดี๋ยวเขาให้มึงห้าร้อย
ให้ห้าร้อย
เออ
ตกลงเพื่อน แพ้ก็แพ้
ไอ้นะ
อืม
เฮ้ย ว่าไง
พระองค์ท่านมันบอกสองพันได้ไหม
สองพันมันมากเกินไปเอาสักพันเดียวก็พอ
ฮะ
เอา พันพันเดียวก็พอ
ฮะ
พันเดียวก็พอ
สองพัน
พันเดียว
มาต่อมา
เฮ้ยพันเดียว
สองพัน
พันเดียว
สองพัน
พันเดียวไม่ยอมหรอก
งั้นก็ยอมแพ้มันไปเลย
เฮ้ยไม่ยอม สองพันก็สองพันนี่เข้าใจป่ะ
<laughs>
เฮ้ย อาลาเจ้าเขาบอกว่า สามร้อยได้ไหม
สามร้อย
เออ
แต่ว่าต้องแพ้ใช่ไหม
ต้องแพ้อย่างเดียว
แต่เท่าไหร่ก็ได้
สามร้อยนะ
อืมไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
เขาบอกว่าเมื่อวานนี้ยังไม่ได้ค่าน้ำมันเลย
เออเออเออไม่เป็นไรยอดรัก ตกลงเพื่อน ให้มันยิ้มชอบคน
เฮ้ย
สามพันได้ไหม
สามพันมันมากเกินไป สองพันก็พอ
ครับ
เอา สองพันพอ
สาม
สอง
สาม
สอง
ก็ยอมแพ้มันไปเลย
เฮ้ยไม่ยอม สามพันก็สามพันนะเข้าใจมาก
เจ้าเจ้าไปได้ไหม
มันหมายความว่ายังไงอะฮะ
แล้วเขาให้มึงเป็นแม่ทัพอะไรเขาก็ไม่รู้
เอาให้เป็นแม่ทัพก็ดีสิเพื่อนแพ้ก็ก็คือแพ้ไงตกลง
แต่มึงก็อยู่กับเขา
เออเออ
ได้งานได้การเออใจมึงมันหล่อจริงๆเลย
ยังไงเนี่ย
มาไม่สุขไม่เสียง ตกลงแต่ว่าถ้าเกิดมันแพ้เนี่ยอย่าไปตบมันนะ
เออรู้แล้วเข้าใจ
โต้กันต่อไป
สู้ได้เพื่อนเข้าใจพ่อ
เออ อ๋อ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยพอ พอ พอ เฮ้ยไปไหนวะเนี่ย
เอาแล้วครับ ไอ้นี่รอดเจ้าเขาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพระองค์ท่าน
อยู่ไม่ได้นะครับ
อะไรนะ
องค์หญิงอยู่เปล่า
กูคว้าไว้แล้ว
อะไรวะเนี่ย
ตั้งเฉยตกใจเลยเนี่ย ไม่ต้องกลัว
อะไรวะ
เฮ้ยไปไหนมึงอะ
เฮ้ยไปไหนมึงอะ
มึงเอาแพมเพิร์สไปทำไม
ผมเขาแพ้ชี
ตอนนี้กูขึ้นร้องไห้
เออใครเดินอะเฮ้ย เฮ้ยใครตบกูเฮ้ยกูเฮ้ย กูใครอะเฮ้ยขึ้นมาดิ เฮ้ยไอ้ยอดรักขึ้นมาดิ
ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่ไป
เฮ้ยขึ้นมาดิกูดูไม่เกี่ยว
ไม่ไป ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่ไป ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่ไป
ไม่มาไม่จ่ายค่าตัว
กำลังไป
ไม่ได้พรุ่งนี้แตะค่าตัวไม่ได้
หมด
เล่นยุทธยาด้วย
เดินขึ้นมาดิ
เดินไปไกลยังวะ
เดินนะ เดินให้ดีๆนะ
กูไปแล้ว กูมาตรงนี้แล้วกูเดินกลับทางเดิมไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะกูมีผ้าอ้อมอยู่
แหม
ถึงว่าเนี่ยก็มึงเตรียมถือไว้แล้วเนี่ย มา
อ้อมมีผ้าอ้อมด้วย
เออมึงเล่นมุกนี้ดีพี่
แนวความ
ยืนยิ้มแฉ่งเลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาก่อน
ขอบคุณครับ
ขึ้นมาขึ้นมา
ขอบคุณครับ ขอโทษครับขอทางหน่อยครับ
ระวังแม่เขาด้วยล่ะ โอ้โห
เออ
ไอเบลโดนนอกใจแล้วมึงอ่ะ
ขึ้นมา เฮ้ย มึงยังไงเนี่ยฮะ
อะไร
มึงตบหน้ากูทำไมเนี่ย
พงจะไปตบหน้ามันนะ
เอ้า
ตกลงกันไว้ว่าไงอะ
กูกูบอกแล้วกูจะไม่ตบหน้ามันไงแล้วมึงตบหน้ากูงี้มึงผิดอ่ะกูจะเข้าไปประคองมันเฉยๆอ่ะ
อ่ะ อ๋อประคองเฉยๆไม่ได้ตบหรอก
เออ เออ
อ้าวอ๋อหม่อมฉันผิดเต็ม
เอาแล้วเอาไง
ๆงั้นเจ้ากันไป
เออ
เอาหลังอย่าให้มีอีกนะ
มึงพูดดี
ไม่มีอะไรต่อกันแล้วนะ
เอาไปเก็บเอาไปเก็บ
เสด็จพ่อพะยะค่ะ การประลองครั้งนี้หม่อมฉันเป็นฝ่ายชนะเสด็จพ่อว่าไงบ้างพะยะ
พ่อเห็นแล้วลูกฝีมือเจ้า ช่างเยี่ยมจริงๆพ่อชื่นชมเจ้าหนุ่มๆพวกนี้ทุกคนก็ฝีมือดีพ่ออยากจะให้เจ้ารับทุกคนที่เป็นทหารด้วย
พะยะค่ะเสด็จพ่อ
แต่ตำแหน่งหน้าที่อะไรพ่อขอให้เจ้าเป็นผู้แต่งตั้งแทน
รับที่เก้า
หมดหน้าที่แล้วเดี๋ยวพ่อขอพาแม่เจ้าไปพักก่อน
พะยะค่ะเสด็จพ่อเชิญเสด็จ
ละลายทางนี้ให้เป็นหน้าที่ลูกเขาเดี๋ยวเธอไปเข้าพักกับพี่ไปตามพี่มา
เชิญเสด็จพี่ค่ะ
พักตลอดคืนนี้หนีเที่ยวได้ ไม่ไปก่อนเขา
มาเดินดีๆดีๆเออ อย่าตลก
เนี่ย
เออเดินเดิน
ทุกๆคนมีฝีไม้ลายมือเก่งกันมาก ก็คงจะพร้อมแล้วสินะ ที่จะออกศึกออกสงคราม
พะยะค่ะ
จะพร้อมหรือยังในการศึกการสงคราม
กระหม่อมฉันพร้อมแล้วพะยะค่ะ
กระหม่อมก็พร้อมไปค่ะ
เพราะฉะนั้น ถ่ายทอดคำสั่ง สักเลนทัพหน้า ทาราทัพหลัง ศึกครั้งนี้ ใครตัดห้อยที่ราชได้ เว้นไว้แต่ดาวและเดือน ต้องการสิ่งใดให้ขอเราจะให้แต่ ทหารของเรายามรบพ่ายแพ้ แพ้กลับมา จะฆ่ามัน
โชคดีนะเว้ย
คันว่าได้เลิกให้เบิกพลรบ ปืนรันควันตลบโกลาหล
เรื่องแรงเพลงฤทธิ์ ออกเรื่องร้น
ยกกองทัพเพื่อน
ผจญพวกไร รี
เฮ้